โรงเรียนวัดมะกอกงอ ยินดีต้อนรับคณะติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนวัดมะกอกงอ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ห้า ตำบลวังตะกู อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต สอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบ คน และมีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบ คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนางจารุณีพัฒนศิริบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมะกอกงอ หัวหน้าบริหารงาน สี่ ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง นางสาววิภาวรรณ วรรณศรี หัวหน้าฝ่ายวิชาการ สอง นางสาวนภนันท์พุทธจันทร์ หัวหน้าฝ่ายงบประมาณ สาม นางสาวสุนิสาขาวศรี หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล สี่ นายธีรพัฒน์จุลพันธ์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนวัดมะกอกงอ ได้ดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามภารกิจหลัก สี่ ด้าน ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารหลักสูตร โรงเรียนวัดมะกอกงอ ได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พร้อมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ครอบคลุมทั้ง สาม กิจกรรม ได้แก่กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน และกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต จิตสาธารณะ และการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข หนึ่งจุดสอง การใช้หลักสูตรในระดับชั้นเรียน โรงเรียนได้จัดทำโครงสร้างรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ วิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อให้การจัดการเรียนรู้ตรงตามความต้องการ จัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning มุ่งพัฒนาทักษะความจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และระดับคุณภาพที่คาดหวัง หนึ่งจุดสาม การพัฒนาและส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนจัดทำทะเบียนแหล่งเรียนรู้และจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้รวมถึงเทคโนโลยีอย่างหลากหลายและเหมาะสม จัดมุมเสริมประสบการณ์ในห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานที่อย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสี่ การจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนผ่าน ดี แอล ที วี เฉพาะวิชาที่ไม่มีครูวิชาเอกนั้น และมีการติดตั้ง ปรับปรุงอุปกรณ์เทคโนโลยี อินเทอร์เน็ตให้พร้อมใช้งาน ครูใช้สื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม มีการบันทึกผลการสอน ประเมินการใช้สื่อและสำรวจความพึงพอใจในการใช้งานอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนมีการใช้ระเบียบการวัดและประเมินผล ตามบริบทของโรงเรียน โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูนำผลการประเมินมาวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วัดผลตามสภาพจริง สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด มีการประเมินเพื่อพัฒนาพร้อมสะท้อนผล และให้ข้อมูลย้อนกลับแก่นักเรียน และจัดกิจกรรมส่งเสริมความแตกต่างระหว่างบุคคลอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา ครูทุกคนจัดทำข้อตกลงพัฒนางาน พี เอ โดยใช้กระบวนการวิจัยเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมให้ครูมีความรู้ด้านการวิจัย และใช้กระบวนการวิจัยในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดเจ็ด การมีส่วนร่วมของชุมชน โรงเรียนจัดแสดงผลงานทางวิชาการผ่านกิจกรรม Open House พร้อมส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา หนึ่งจุดแปด การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนนิเทศภายใน และมีการจัดตั้งชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ครูทุกคนได้รับการนิเทศอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และมีการสรุปประเมินผลพร้อมจัดทำรายงานผลการนิเทศอย่างเป็นระบบ ด้านที่สอง ด้านงบประมาณ สองจุดหนึ่ง การจัดทำคำขอตั้งงบประมาณประจำปี คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมในการวางแผนและกำหนดนโยบายจัดตั้งงบประมาณ โดยเรียงลำดับความสำคัญตามความจำเป็น สองจุดสอง แผนปฏิบัติราชการประจำปี สถานศึกษาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษา จุดเน้น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการใช้จ่ายโครงการต่างๆ เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี และมีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานครบถ้วนทุกโครงการ ตามที่กำหนดในแผนปฏิบัติการประจำปี เสนอให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาทราบ สองจุดสาม การควบคุมเงินคงเหลือ โรงเรียนได้จัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวันทุกสิ้นวัน โดยถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการเสนอรายงานให้กับผู้อำนวยการสถานศึกษาลงนาม ยอดเงินฝากธนาคารคงเหลือตามสมุดเงินฝากธนาคาร ตรงกับรายงานเงินคงเหลือประจำวัน สองจุดสี่ การเก็บรักษาเงิน โรงเรียนดำเนินการเก็บรักษาเงินสดและเงินฝากธนาคารตามวงเงินอำนาจที่กระทรวงการคลังอนุมัติ และระเบียบที่เกี่ยวข้อง และนำเงินส่งรายได้แผ่นดินตามระเบียบกำหนด สองจุดห้า การควบคุมการรับเงิน โรงเรียนมีคำสั่งหรือบันทึกมอบหมายผู้รับผู้จ่ายเงินอย่างชัดเจน ออกใบเสร็จรับเงินตามแบบสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ใบเสร็จระบุรายละเอียดครบถ้วน และยอดเงินตรงกับข้อมูลในทะเบียนคุมต่างๆ สองจุดหก การควบคุมการจ่ายเงิน การจ่ายเงินแต่ละประเภทเป็นไปตามวัตถุประสงค์และระเบียบที่กำหนด ได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจทุกครั้ง มีหลักฐานการจ่ายครบถ้วนและยอดเงินตรงกับที่ได้รับอนุมัติ สองจุดเจ็ด การจัดทำบัญชี มีการจัดทำทะเบียนคุมการรับและการส่งเงินรายได้แผ่นดิน และทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณอย่างถูกต้อง เป็นปัจจุบันและตรงตามหลักฐาน สองจุดแปด การจัดทำรายงานการเงินและการตรวจสอบการรับการจ่ายเงินประจำวัน โรงเรียนได้ดำเนินการนำส่งรายงานเงินคงเหลือประจำวัน ณ วันทำการปฏิบัติสุดท้ายของเดือน ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทราบ สองจุดเก้า การควบคุมใบเสร็จรับเงิน มีการจัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงินโดยบันทึกรายงานถูกต้องครบถ้วนเป็นปัจจุบัน สองจุดสิบ การจัดหาพัสดุ โรงเรียนดำเนินการจัดหาพัสดุตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบที่เกี่ยวข้อง มีการจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้าง และแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะ ดำเนินการประกาศผู้ชนะการเสนอราคาอย่างถูกต้อง พร้อมจัดเก็บเอกสารประกอบครบถ้วน สองจุดหนึ่งหนึ่ง การควบคุมดูแลบำรุงรักษาและจำหน่ายพัสดุ โรงเรียนจัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สินและบัญชีคุมวัสดุตามแบบของกรมบัญชีกลาง อย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบพัสดุประจำปี และรายงานผู้บริหารทราบ ทรัพย์สินตรงตามทะเบียน และมีสถานที่จัดเก็บที่มั่นคงปลอดภัย ด้านที่ สาม ด้านบริหารงานบุคคล สามจุดหนึ่ง การวางแผนบริหารอัตรากำลัง โรงเรียนวิเคราะห์และวางแผนอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทุกประเภท จัดทำข้อมูลอัตรากำลังครู และปริมาณงานของสถานศึกษา สามจุดสอง สรรหาบรรจุและแต่งตั้ง โรงเรียนได้ดำเนินการบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการครูสายงานการสอน จัดจ้างพนักงานราชการ ลูกจ้างชั่วคราว และควบคุมอัตราจ้างเหมาบริการ และมีการเสนอแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทน ในกรณีผู้อำนวยการไม่อยู่ หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ สามจุดสาม ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร โรงเรียนส่งเสริมให้ครูศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำข้อตกลงการปฏิบัติงาน พี เอ อย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งสนับสนุนให้ครูและบุคลากรเข้าร่วมการอบรมและสัมมนา เพื่อพัฒนาศักยภาพทั้งด้านวิชาการ และวิชาชีพ ส่งเสริมการประเมินเพื่อเลื่อนตำแหน่งและวิทยาฐานะ สามจุดสี่ บำเหน็จความชอบและทะเบียนประวัติ โรงเรียนดำเนินการตรวจสอบและปรับปรุงประวัติของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ มีการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานของข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ และลูกจ้างชั่วคราวตามระเบียบที่กำหนด พร้อมทั้งดำเนินการเสนอขอพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ และการขอปรับวุฒิหรืออัตราเงินเดือนให้แก่ครูที่ได้รับวุฒิสูงขึ้นอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม ด้านที่สี่ ด้านบริหารงานทั่วไป สี่จุดหนึ่ง การพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนมีการจัดทำฐานข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ฐานข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี และฐานข้อมูลสิ่งก่อสร้าง โอ บี อี ซี Access รวมถึงมีการพัฒนาระบบเครือข่ายสารสนเทศ ให้พร้อมใช้งาน และเชื่อมโยงกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศ ให้แก่ผู้สนใจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องและโปร่งใส สี่จุดสอง การวางแผนการศึกษา โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้า ปี ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การศึกษาชาติ ยี่สิบ ปี โดยมีคณะทำงานที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ และดำเนินงานด้วยความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สี่จุดสาม การประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และตอบสนองความต้องการของผู้เรียน และชุมชนอย่างครบถ้วน สี่จุดสี่ การรับนักเรียน โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนผ่านช่องทางหลากหลาย เพื่อให้ผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรับทราบอย่างทั่วถึง พร้อมดำเนินงานรับนักเรียนตามนโยบาย และแนวทางปฏิบัติของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่จุดห้า งานส่งเสริมกิจการนักเรียน โรงเรียนมีระบบช่วยเหลือและดูแลนักเรียนอย่างครบถ้วน รวมถึงดำเนินมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มแข็ง และได้ดำเนินการจัดตั้งสภานักเรียน ส่งเสริมกิจกรรมตามแนวทางของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมจัดทำรายงานการดำเนินงาน เพื่อนำข้อมูลไปพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป สี่จุดหก งานส่งเสริมสุขภาพอนามัย โรงเรียนมีห้องพยาบาลที่ถูกสุขลักษณะ พร้อมใช้งานและมีผู้รับผิดชอบดูแลอย่างเหมาะสม มีการรวบรวมข้อมูลด้านสุขภาพ เช่น น้ำหนักส่วนสูงและสมรรถภาพร่างกายของนักเรียน เพื่อนำไปใช้ในการส่งเสริมสุขภาพอย่างเหมาะสม อีกทั้งยังจัดโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพ และความปลอดภัยของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สี่จุดเจ็ด การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม โรงเรียนมีอาคารเรียนและอาคารประกอบเพียงพอ ต่อการจัดการเรียนการสอน และมีการมอบหมายหน้าที่ดูแลความสะอาด จัดแบ่งพื้นที่ใช้งานอย่างชัดเจน เช่น ห้องสมุด โรงอาหาร พร้อมทั้งมีป้ายแสดงบอกไว้ ตรวจสอบและซ่อมแซมอาคาร อุปกรณ์ต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ โรงอาหารมีความสะอาดถูกสุขลักษณะ ห้องน้ำห้องส้วมมีการรักษาความสะอาด และดำเนินงานตามโครงการสุขาดีมีความสุข สี่จุดแปด การประชาสัมพันธ์งานการศึกษา โรงเรียนวัดมะกอกงอ มีประชาสัมพันธ์ และการเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก โรงเรียนวัดมะกอกงอ ไลน์กลุ่มผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนวัดมะกอกงอ ไลน์กลุ่มห้องเรียน ติ๊กต็อก ประชาสัมพันธ์โรงเรียนวัดมะกอกงอ จากการดำเนินงานทั้งสี่ฝ่ายที่ผ่านมา สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันอย่างเต็มกำลัง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่จะช่วยพัฒนาโรงเรียนให้ก้าวหน้าเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ และยั่งยืนให้แก่ผู้เรียนอย่างแท้จริง ขอขอบคุณค่ะ